สวัสดีครับทุกคน วันนี้ถึงเวลาแล้วครับ Queendom ที่ ผมคาดหวังเป็นซีรีส์ผมคาดหวังและเป็นซีรีส์ที่ไม่ทำให้ผิดหวังจริงๆนี่คือ ถ้าผมจะเริ่มต้นคลิปวิดีโอนี้ด้วยการพูดว่า ซีรีส์เรื่องนี้เป็นซีรีส์ที่ ใกล้เคียงคำว่าสมบูรณ์แบบ เท่าที่ผมดูมาของทั้งปีนี้นะก็คงจะไม่ใช่คำพูดที่เกินจริงครับ เพราะว่านี่น่าจะเป็นเรื่องที่ผมมองว่า มันมีรสชาติที่ใหม่ๆตอนแรกมันเป็นแฟนตาซีเนาะก็คือเด่นๆเลยว่าแฟนตาซีคือการสลับร่าง ทีเนี้ยก็สลับร่างจริงแต่ว่าในเรื่องมันจะไม่ได้ ให้เห็นความลำบากหรือว่าโอเคในเรื่องที่ว่าต่างคนต้องต่างใช้ชีวิตของแต่ละคนโอเคเห็นอยู่นะครับแต่ว่า มันไม่ได้ ซีรีส์ไม่ได้เน้นไปทางเชิงแฟนตาซีจะเน้นไปทาง เป็นให้อารมณ์ romantic comedy จุดเด่นของเรื่องนี้จุดแข็งเลยนะครับก็คือ comedy ที่เขาใส่เข้ามาในเรื่อง ผมไม่ได้อ่านนิยายนะแต่ว่า <coughs> ผมรู้สึกว่ามันลงตัวมากๆบวกกับความธรรมชาติของการแสดงนะครับคือเรื่องนี้มันเป็นแสดงซ้อนแสดง โอเคเรามาลงในเรื่องเนื้อเรื่องกันเลยดีกว่า เนื้อเรื่องเนี่ยมันเป็นเกี่ยวกับ มันมี12ตอนนะครับแล้ว มันจะมีช่วงแรกๆที่เขาถ่ายละครเรื่องหนึ่ง ถ่ายซีรีส์เรื่องหนึ่งในซีรีส์ก็คือแบบนึกภาพว่ามันซ้อนกัน มันเป็นซีรีส์ที่ เป็นพล็อตแบบปกติอะครับเป็นแนวโรแมนต์แล้วก็ แบบชายหญิงรักกันปกติแล้ว มันก็จะมี ฉากที่ตัวละครหลักต้องซ้อม แข่งเอ้ยไม่ใช่ซ้อมแข่งซ้อมแบบซ้อมบทใช่ปะ แล้วมันก็จะมีการแบบ ต้องใกล้กันต้องนู่นนี่นั่นกันซึ่ง ผมมองว่าในหลายๆ part นะครับ คือเรื่องเนี้ย เนื้อเรื่องบทเป็นจุดเด่นจริงๆแต่ก็ไม่สามารถละเลยการแสดงได้เพราะว่า ด้วย cast หลักของเรื่องนะครับผมมองว่าเขาเล่นดีมากเลยนะทั้งหมด4คู่เนาะก็คือมี ผู้หญิง2คนแล้วก็ผู้หญิง2คนแล้วก็จริงๆจะมีชายชายคู่หนึ่งแต่ว่า มันไม่เด่นขนาดนั้นนะครับ โอเค <coughs> เอางี้นะสำหรับคนที่จะไปดูสำหรับคนที่ยังไม่ได้ดูผมพูดก่อนเลยว่าเพื่อนๆไปหาดูนะครับเรื่องนี้ดีมากจริงๆแบบอย่างที่ผมเกริ่นไปคือมันใกล้เคียงคำว่าสมบูรณ์แบบมากๆนะครับอีกนิดเดียวเองอีกนิดเดียวจริงๆและ วันนี้ ผมพูดตรงๆนะผมไม่สามารถ recap เนื้อเรื่องทั้งหมดได้เพราะมันเยอะมากๆมันมีกระจิกกระจ้อยแล้วผมรู้สึกว่าอะไรหลายๆอย่างมันมีความ แปลกใหม่นะครับมันเป็นซีรีส์ที่ดำเนินเรื่องได้ไม่เหมือนเรื่องอื่น ในทางที่ดีนะแล้วผมมองว่ามันมีเนื้อเรื่องที่ ละเอียดอ่อนผมไม่ได้เป็นสายเก็บหมดขนาดนั้นนะครับเพราะฉะนั้น มันก็อาจจะหยิบมาพูดได้ยากแล้วก็ คงจะ recap ได้แค่เนื้อเรื่องหลักๆซึ่งเราจะมา recap ในช่วงของสิ่งที่เกิดขึ้นหลักๆนะครับ <coughs> เท่าที่ผมจำได้นะผมก็เพิ่งดูจบแต่ว่า ถ้าจะเอาจริงๆเนี่ย มันจำอะไรไม่ค่อยได้เพราะว่า หลักๆเลยคือผมเน้น โฟกัสไปทางการแสดงมากกว่าเพราะว่า cast หลักที่เป็นผู้หญิงสี่คนเนี่ยผมมองว่าเขาเล่นดีมากเลยนะ มันเป็นเหมือนแบบสองวัย เป็นสองคู่รักในสองวัยอะครับที่แตกต่างกัน แล้วก็มันมี เคมีที่คล้ายกัน มันมีการเข้าคู่ที่คล้ายกันอยู่แต่ว่าก็ต่างกันอยู่ดี ทีนี้ เรามาพูดถึง ผมจะไล่เนื้อเรื่องเป็นปมแล้วกันนะครับเพราะว่าอย่างที่เกริ่นไว้ว่ามันมีเยอะมาก ปมแรกคือชายชายก็คือจะมีผู้ชายสองคนชอบกัน คนนึงเป็นนักแสดงชายอีกคนนึงเป็น น้องชายของตัวละครหลักเรานะครับ ทีเนี้ย มันก็จะ ต้องมาช่วยให้ทั้งสองคนชอบกันมันจะเป็นเหมือน ในเรื่องที่ไม่ได้เชิงเกริ่นจริงจังนะครับ มันเป็นในช่วงเหมือน เป็นเฟสที่โอเคเรากำลังจะหา ทางกลับเข้าร่างเดิมเพราะว่าแน่นอนเรื่องนี้คือเรื่องที่เป็นแนวสลับร่างเนาะเพราะฉะนั้นเราเลยจะต้องกลับร่างเดิม แต่ด้วยความที่ มันก็อยู่ด้วยกันไม่ได้แล้วก็ดูไม่ได้จะเร่งร้อนอะไรนะครับ คือมันอาจจะรีบร้อนนะแต่ว่าเนื้อเรื่องหรือว่าในซีรีส์ไม่ได้ถ่ายให้เห็นว่าโอเคมันมีการ ติดตามในเรื่องของการกลับคืนร่างเดิมยังไงบ้างเพราะฉะนั้นมันก็เลยไล่ตาม สิ่งที่ควรจะเป็นนั่นก็คือเรามาถ่ายซีรีส์แล้วก็เจอนักแสดงชายคนหนึ่งที่ ชอบนักแสดงชายอีกคนหนึ่ง ไม่ใช่ที่ชอบ คนในกองเขาน่าจะเป็นเหมือนอะไรสักอย่างเบื้องหลังนะครับ ที่เป็นน้องชายของ ตัวละครหลักแล้วเนาะ โอเคเราก็ช่วยให้ชอบกัน อันนี้คือในเรื่องแรก เรียกว่าเป็นปมแรกดีกว่า เพราะว่าหลักๆของเรื่องนี้มันน่าจะมีอยู่ มันมีอีกอันหนึ่งก็คือ เป็น เดี๋ยวก่อนนะผมนึกก่อน คือในเรื่องของเรื่องนี้มัน เอาตรงว่าผมว่ามันกลืนกันไปมากๆเลย ผมแทบไม่ได้โฟกัสเลยซ้ำเพราะว่ามันมีอะไรหลายๆอย่างเกิดขึ้น มันมีซีนที่หยิบเอามาพูดได้เยอะมากๆเยอะแบบเยอะเกินนะครับ คืออย่างที่ผมบอกว่าเรื่องนี้มีข้อดีมากกว่าข้อเสียแบบชัดเจนแบบ เทียบเป็นสัดส่วนแบบ9 ต่อ 1สมมตินะ ผมว่า <laughs> คลิปนี้ผมอาจจะ ไม่ได้พูดอย่างที่ผมบอกนะไม่ได้พูดไล่ในเรื่องเยอะเพราะฉะนั้น มันจะมีไออันนั้นใช่ป่ะอันแรกที่เป็นชายชายเสร็จแล้วก็จะเป็นผมว่าผมไล่ตามตัวละครน่าจะง่ายกว่ามันน่าจะนึกออก แต่ผมก็มานั่งนึกเนาะ ก็ยากเกิน มันก็จะมีจริงก็มี คู่รองที่จะมีปัญหาแต่ว่าอันนี้มันก็ใช้เวลานานกว่าที่จะเคลียร์นะครับ แล้วก็จะมี ถ้าว้าไปเลยก็เป็นอุ้ยแต่อันนี้ไกลอยู่เหมือนกันนะ คือจะมีตัวละครหนึ่งก็คือแม่ คือคนที่เป็นแม่ของนางเอกเราครับผมคิดว่าเขาไม่โอเคกับหญิงหญิงแต่ว่าก็ไม่ได้แสดงออกชัดเจนขนาดนั้นสุดท้ายก็เปิดรับเพราะว่า เหมือนว่าโอเคเรามารู้ทีหลังนะว่าแม่ต้องการที่จะทำให้ นางเอกของเรา ยืนผมใช้คำว่ายืนด้วยลำแข้งตัวเองได้ปะหรือแบบทำให้มีอนาคตเพราะว่าพ่อตัวละครพ่อของนางเอกเราเนี่ย ซึ่งคือคนนี้นะเขามี อันเนี้ยเป็นเนื้อเรื่องนึงที่ผมมองว่ามันโบหรือว่าผมเข้าใจอะไรผิดถ้ามีใครรู้ช่วยคอมเมนต์หน่อยคือ ตัวละครพ่อของนางเอกเราเนี่ยเขามีชู้ถูกต้องปะ แล้วแม่ก็เลยที่แม่ เข้มข้น แข่งขันกับนางเอกของเราเนี่ยเป็นเพราะว่าแม่อยากให้ ตัวเองเรายืนได้ด้วยตัวเองอยากให้มีอนาคตที่ดี จะได้ แบบ พึ่งพาตัวเองได้เข้าใจใช่ แล้วก็จะได้ไม่ต้องพึ่งกับครอบครัวแล้วก็เหมือนกับว่าจะทำให้ครอบครัวของอีกฝ่ายพอใจ ซึ่งในตรงนี้เขาไม่ได้มีการพูดถึงเยอะนะ ทีนี้ ตัวละครพ่อของนางเอกก็ เหมือนจะ คือผมจำได้ผมไม่น่าจะกดข้ามมันเลยนะแต่ว่า คือมันเป็นซีนที่อันนี้ท้ายๆแล้วเขาบอกว่าพ่อของนางเอกเนี่ย มีชู้ก็คือจะมีเมียหลวงกับเมียรองเมียหลวงก็คือ ตัวละครแม่ส่วนเมียรองก็คือ เหมือนจะไม่มีให้เห็นนะครับ ใช่ใช่ไม่มีให้เห็น อ๋อเพื่อนๆตายแล้ว <laughs> โอเคเอาเรื่องนี้ก่อนก็คือเรื่องพ่อใช่ไหมเพราะผมข้ามเรื่องอะไรผมนึกเพิ่งนึกออก โอเค ทีเนี้ยแล้วเนื้อเรื่องก็ตัดไป คือไอตอนที่รู้ว่าแม่ทำเพื่อนางเอกขนาดเนี้ยเพราะว่ามันมีเหตุผล แล้วตัวละครพ่อที่มีชู้อะมันเหมือนว่าโผล่ตอน10ตอน11นะมันจะช้ามันนานมากช้ามากเลยครับ คือมันจะจบแล้วและตอนที่12ที่มันเป็นตอนฉากแต่งงานอะ พ่อก็มาอยู่ด้วยเฉยเลย เหมือนว่ามันจะไม่มีฉากที่มาเคลียร์ใจพ่อหรือว่า ก็ถึงแม้จะเป็นชู้แต่ว่าก็ หรอคืออันนี้ผมงงนิดนึงอันนี้โบนะ หรือไม่โบก็ใครมาช่วย ไขข้อข้องใจผมหน่อยนะผมงงมากๆเลยตรงนี้นะครับ ส่วน โอเคผมพูดถึงอะไรที่นึกออกก่อนดีกว่า เอ้ยคนนี้ใครอ่ะ เดี๋ยวก่อนนะเขามาตอนไหนเนี่ยคนนี้คือใครอ่ะ ตายแล้วผมจำหน้าไม่ได้ โอเคเอางี้ก่อนดีกว่ามันจะมีตัว เดี๋ยวนะบิ๊กเคเฮ้ยมาตอนไหนอะ โอเคเอาคนนี้ก่อนดีกว่า คนนี้ ใช่ <coughs> คนนี้เป็นคนจะมีผู้ชายคนหนึ่งมันจะเป็นเนื้อเรื่องตอนช่วงน่าจะตอนที่6นะครับกลางๆก็คือ จะเป็นตอนที่ คู่หลักของเราเนี่ยคบกันแล้วรู้ใจกันแล้ว แล้วก็ชอบกัน ก็คือเป็นแฟนกันแล้วทีนี้ก็จะเริ่มมีปัญหาแรกก็คือ stalker นะครับ อันนี้ เป็นในเรื่องที่ให้เพื่อนๆไปดูกันเองส่วนตัวผมมองว่ามันก็ <laughs> เอาตรงนะขัด mood มากเลยผมไม่คิดว่าเรื่องนี้จะมี stalker เพราะว่า mood ของเรื่องนี้ตั้งแต่ต้นจนจบเลยแล้วกันนะมันเป็นแนวแบบ rom-com ที่ผมชอบมากๆเลยเป็นแบบ ให้ความรู้สึกอบอุ่นนะครับให้ความรู้สึกแบบสดใสร่าเริงแล้วด้วยเคมีของ คู่หลักที่เขาเล่นกันเนี่ยผมรู้สึกว่ามันเป็นการแสดงที่ ใช้คำว่า magnificent นะก็คือวิเศษมากๆเลยครับ หาได้ยากนะกับอะไรแบบนี้แล้วคือมันเป็นการแสดงที่ดีควบคู่กับเนื้อเรื่องที่ดีไปด้วยกันเนี่ยโอ้โหสุดยอดจริงและเป็น rom-com และเป็นแฟนตาซีอีกโอ้โห อะไรกันแล้วดำเนินเรื่องก็ดีและเรายังไม่พูดถึง ปัญหาหรือปมที่เขาไล่ออกมาจนถึงตอนจบนะครับ จริงๆไอ้เรื่องผมคิดว่าคือผมลืม <laughs> ผมจำได้แค่ stalker ใน guest role นะผมข้ามเลยแล้วกันนะครับผมจะนึกไม่ออกแต่ว่านึกออกเรื่องนึงก็คือ จริงๆไอ้เรื่องพ่อกับแม่ของนางเอกเนี่ยมันก็จะมีอีกปมหนึ่งเข้ามาซึ่ง มันเหมือนจะเป็นช่วงที่ <coughs> คู่หลักของเราหาวิธีที่จะกลับร่างเดิมได้ละ แล้วก็กำลังจะกลับร่างเดิมแต่1วันก่อนที่จะกลับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ1วันก่อนที่จะสลับร่างกัน ดันไปรู้ความลับแล้วก็รู้สิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตของแต่ละกัน แต่ละคนแต่ละกันอะไร เรจะไป มีงานที่จีน ที่แม่ฝังฝันเอาไว้ ว่าให้อยากให้ไป แล้วก็สลับร่างส่วนพิน รู้เรื่องความจริง ของครอบครัวว่า เอ้ยที่จะเก็บตังค์ซื้อบ้านเนี่ยมันฝืนนะไม่มีใครต้องการ ทำเพราะคิดว่ามันดีแล้วครอบครัวก็ไม่บอกจริงๆผมรู้สึกว่าแต่มันก็เข้าใจอาจจะเป็นแบบ เฮ้ยไหนๆก็ คือนี่เข้าใจนะมันเป็นเรื่องที่พูดยากแล้วก็อีกเรื่องนึง นอกจากไอ้เรื่องเก็บเงินซื้อบ้านที่ไม่มีใครคิดจะอยู่ซึ่งแบบอุ๊ยอันนี้หนักนะถ้าผมเจอตัวกับตัวนี่คือแบบหนักอยู่เหมือนกันนะ ทำเพื่อใครมีอีกเรื่องนึงคือพ่อโดนทดแทนก็คือ เอ้ยนี่มันก็หนักเหมือนกันผมค่อนข้าง relate ได้นะ สมมติว่าจะมีใครมาแทนพ่อที่โอเคเขาเสียแล้วแต่ว่าก็มีมาแทนแล้วเป็นฝรั่งอีกโอ้แม่งเอ้ยดู เนื้อเรื่องมันอันนี้อิงจากตามนิยาย 100% ไหมเนี่ยเพราะถ้า 100% นี่คือโอ้โห <laughs> เป็นเครียดเลยโอเคอันนี้ก็คือ <coughs> นี่คือน่าจะเป็นปมที่ใหญ่ที่สุดของเนื้อเรื่อง ปมที่ทำให้เกิดดราม่ามากที่สุด มีซีนดราม่าด้วยนะ เรื่องเนี้ยแต่น้อยมากๆน้อยแบบน้อยใช่ไหมเลยสักพักหนึ่งกลับมาดีกันอีกอะคู่หลักเราดีกันไวมากนะครับ ส่วนวิธีการแก้ปมของเร่อะที่เขาบอกว่าจะไป ทำงานที่จีนใช่ไหมที่แม่ให้ไปอะก็เหมือนจะไม่ ปฏิเสธเลยแล้วก็ย้ายมาอยู่กับพินส่วนพินก็ทำความเข้าใจครอบครัวซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่น่ารักเนาะ อย่างที่ผมบอกคือมันนี้ไม่ พอเริ่มพูดมันก็จะเริ่มมาแล้วคือมันจะมีซีนหนึ่งที่คู่รองนะครับ ก็คือ วันใหม่กับสายฝนเนี่ยเขาไปสถานปฏิบัติธรรมมันจะเป็นที่ที่แบบคนใส่ชุดสีขาวไปเยอะแล้วก็จะไปหาเพื่อที่จะไปหาตัวจริงของ คนที่ทำให้ นางเอกของเราสลับร่างกัน คู่รองก็ไปกันสองคนแล้วก็ไปเจอคนหนึ่ง ที่เขาบอกว่าเขารู้วิธีการทายจิต เคยเอาจิตของตัวเองไปอยู่ใน ร่างอีกคนหนึ่งที่ไม่ชอบ แล้วก็หลุดออกมาได้ ก็เลยเหมือนจะพอรู้ประเด็นได้แล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นซึ่งอย่างที่ผมบอกอะเนื้อเรื่องมันมีเยอะมากแล้วยิ่งผมพูดไปมันก็จะยิ่งนึกขึ้นได้เรื่อยๆแต่ ในหลายๆฉากเนี่ยมันมีความ comedy เข้าไปด้วยซึ่งผมชอบอะไรอย่างงี้มากมันเป็นเหมือนความสดใสอะนึกภาพว่ามันเป็นอะไรที่ ก็ไม่ตึงจนเกินไปแล้วก็ไม่ได้หย่อนจนเกินไปมันเหมือนแบบกลางๆอะ เป็นความพอดีที่ลงตัวนะมีความสมดุลมากเลย ผมชอบอะไรอย่างงี้มากนะครับ โอเค คือดูเหมือนว่าผมจะนึกได้อีกอย่างหนึ่งแต่ว่าลืมละเดี๋ยวนะผมคิดก่อน อะไรในเรื่อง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  โอเค ผมคิดว่า ประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับ Queendom ในส่วนเรื่องมัน อย่างที่ผมบอกอะมันมีอะไรเกิดขึ้นเยอะมากๆแล้ว มันก็ ออกมาได้ดีนะ ดีมากๆเลยด้วย อยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากเลยครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ ผมคิดว่า ถ้าใครไปดูเนี่ย <coughs> ผมแนะนำให้ไปดูนะส่วน สำหรับใครที่คิดที่จะไปดูแล้วเนี่ยผมรับรองได้เลยว่าถ้าคุณชอบแนว รอมคอม ยังไงก็ชอบแน่นอน โอเคผมว่าผมรู้แล้วว่าผมจะพูดอะไรอย่างหนึ่งแหม คือเรื่องเนี้ยเป็นเรื่องที่ ผมคาดหวังใช่ปะ แล้วก็ทำออกมาได้ดีมากแต่ผมไม่คิดว่าเรื่องนี้จะมี love scene เยอะขนาดนี้ด้วยความที่พอดู trailer แล้วผมก็เห็น cast นักแสดงใช่ปะก็รู้แล้วว่าเรื่องนี้น่าจะดีแต่ว่า ผมอาจจะตัดมองจากภายนอกมากเกินไปก็คือผมไม่นึกว่าเรื่องนี้เขาจะ ด้วยนักแสดงบทเนี้ยนะโอเคมันก็มองได้แหละแต่ว่าผมไม่คิดว่า ในซีรีส์จะมี love scene เยอะขนาดนี้แล้วมันเยอะแบบเยอะมากๆเลย ส่วนตัวนะผมมองว่าเยอะเกินไป ถ้าปรับลงมาแค่นิดหนึ่งก็อาจจะดีกว่า ใช่ใช่แต่ว่ามันคือมันสำคัญนะผมเข้าใจมันทำให้เรารู้สึก อินมากขึ้น แต่ก็จะดีถ้าลดลงหน่อย <laughs> มันเหมือนแบบ ช่วงตอนที่1 ถึง 6อ่ะมันคือช่วงที่ คู่หลักไม่เป็นแฟนกันใช่ไหมพอ7 ถึง 12ก็คือเป็นแฟนกันละแล้วก็ มันสลับขั้วแบบค่อนข้างไวนะครับ แล้วมันก็มีประเด็นหนึ่งซึ่งในเรื่องในซีรีส์ก็พูดถึงเหมือนกันเขาบอกว่ามันไม่แปลกหรอที่เราอยู่ในร่างของอีกคนแล้วเราก็กำลัง จูบกับตัวเองอยู่หรือแบบถ้าสมมุติจะแบบเล่น love sim มันก็คือเล่น love sim ใน แง่ที่ว่าเราเห็นตัวเราเองแบบเรากำลัง นึกภาพแบบ กับตัวเราเองอะผมว่า พอซีรีส์พูดขึ้นมาผมก็รู้สึกว่ามันแปลกเหมือนกันนะ ซึ่งในเรื่องก็มีพูดถึงเหมือนกันแล้วผมจำได้อะคือเรื่องเนี้ย เป็นเรื่องที่ออกมานานแล้วใช่ไหมคือมันจบนานแล้วผมกะรอแบบรอทีเดียวแล้วก็จบเลย มันก็มีแหละมันมีคอมเมนต์หนึ่งเหมือนกันที่ผมไปเห็นในผมไปอ่านในกระทู้อะไรสักอย่างจำไม่ได้ละเขาก็บอกว่า คือมันเป็นภาษาอังกฤษนะเขาบอกว่ามันก็แปลกๆที่ ตัวเราเองคือเรากำลังที่จะแบบ พลอดรักกับตัวเราเองอีกคนหนึ่งซึ่งมันเป็นเหมือนการมองกระจกแล้วมันก็แบบแปลกๆโอเคครับผมคิดว่านี่น่าจะเป็นไม่ใช่ในเรื่องทั้งหมดแน่นอน แต่มันน่าจะเป็นแทบจะ ทั้งหมดที่หลักๆแล้วล่ะเพราะว่านอกจากนี้ก็จะมีเนื้อเรื่องย่อยๆแล้วก็มีฉากที่ เป็นซีนที่แบบ นิดๆหน่อยๆนะครับ ซึ่งมันเป็นเสน่ห์ของเรื่องนี้มากๆผมอยากให้เพื่อนๆไปดูเนาะผมเชียร์เลยครับว่าถ้าใครชอบ rom-com อย่างที่ผมบอกนะชอบแน่นอน เรื่องนี้ไม่มีดราม่านะครับอาจจะเสียดายนิดนึงแต่ว่าก็ ถือว่ายังเป็นเรื่องที่ อยู่ในจุดที่สูงมากๆนะครับสำหรับผม แล้วคือ <laughs> นี่ผมงงนิดนึงผมเหลือบตามาเห็นพอดี มัน15บวกเขียนว่า15บวกแต่ว่าในเรื่องเขียน18บวกหมายถึงว่าไอตอนแบบฉากเริ่มต้นอ่ะ ช่างมันเถอะ เอาเป็นว่าเรื่องนี้นะครับก็ นั่นแหละ เป็นเรื่องที่สุดยอดมากๆและ มันจะมีอีก ไม่มีอะไรทั้งนั้นครับเพราะว่าเรามาสู่การ จัดอันดับกันแล้วครับ ไวนิดนึงนะเพราะว่าอย่างที่ผมบอก recap ในเรื่องระดับหนึ่งแล้วมันมีเยอะมากมีอะไรที่ชอบเยอะมากผม <laughs> หยิบมาพูดได้หมดจริงๆข้อเสียน้อยมากๆเลยนะครับเพราะทุกอย่างนะเอางี้นะทุกๆองค์ประกอบเท่าที่ซีรีส์เรื่องหนึ่งมันจะมีได้เนี่ย ผมบอกเลยนะแบบ จากแบบในอัตราส่วน9:10คือดีหมดเลยอาจจะมีแค่1ส่วนที่แบบแย่ซึ่งผมก็คิดไม่ออกจริงๆเพราะว่า แทบจะทุกอย่างมันดีหมดทั้งเพลงประกอบทั้ง วิธีการถ่ายทำทั้ง location ทั้งแบบ บททั้งดำเนินเรื่องเนื้อเรื่องหลักแล้วก็การแสดงก็มี part แบบนู่นนี่นั่น สุดยอดอะสุดยอดจริงๆ เพราะฉะนั้น อะไรที่สุดยอดแบบนี้ผมคิดว่าเรามาเริ่มกันที่ตรงนี้เลย ผมคิดว่าผ่านนะ คิดว่าผ่านเช่นเดียวกัน แล้วก็ ผมคิดว่าผ่านนะ <laughs> แล้วก็เรื่องนี้คิดว่าผ่านเหมือนกันครับ อันเนี้ยก็คิดว่าผ่านเหมือนกัน ทีนี้แหละ เพื่อนๆ ย้ำตัวโตๆนะว่านี่คือ ข้อหอสตนะครับ หรือว่าความเห็นส่วนตัวนั่นเอง ผมคิดว่าเรื่องเนี้ย ผมชอบมากกว่า Us และนี่คือ top 2ของผมครับ โดยปัจจุบัน ผมว่าเรื่องนี้มันเป็นมิติใหม่ๆ เป็นซีรีส์ที่ ซีรีส์ GL ย้ำว่าในไทยนะครับ ณ ตอนนี้นะ ที่ผมดูถึงเท่านี้ เพราะว่าแน่นอนมันมีหลายเรื่องมาก นี่น่าจะเป็นซีรีส์ที่ ใช้คำว่า หวือหวาที่สุดแล้วกัน ไม่ใช่ทางเนื้อเรื่องนะ แต่มันเป็นทางแบบ ในแต่ละตอนในการดำเนินเรื่องตอนต่อตอนนะครับ มันทำให้ มวลรวมของเนื้อเรื่องอะมวลรวมของซีรีส์เรื่องเนี้ยมันสนุก แล้วมันดูแล้วมันเพลินนะครับ มันเป็นเรื่องที่ถึงแม้ว่าจะไม่ได้มีซีนดราม่าหนักเทียบกับเรื่องอื่นๆที่โดยส่วนใหญ่แล้วว่าเรื่องอื่นเขาจะเน้นไปที่ทางแบบถ้ามันจะมีอะไรที่ โอ้โหพลิกหรือมันจะมีอะไรที่ ว้าวจริงๆก็คือจะเป็นตรงดราม่าใช่ปะแต่เรื่องนี้ทั้งที่ไม่มีดราม่าแทบจะไม่มีด้วยซ้ำ แต่มันเป็น ในเคมีของ นักแสดงหลักแล้วก็ ใน part การแสดงทั้งเนื้อเรื่องทั้ง ส่วนมากจะเป็นหน้าฉากที่เราได้เห็นนะครับ เนื้อเรื่องหลากหลายด้วยเห็นปะผมเลยมองว่าเรื่องนี้คืออันดับ2นะครับ ขอบคุณมากๆขอบคุณทุกคนที่ตามกันมาจนถึงจุดนี้นะครับไม่รู้ว่าจะมีใครดูไหมนะหมายถึงว่า <coughs> ไม่รู้ว่าจะมีใครดูมาถึงจุดนี้ไหมหรือว่า หมายถึงว่าในวิดีโอนี้นะครับ ถ้าไล่ตามคลิปมาเรื่อยๆเนาะ เพราะผมคิดว่าน่าจะ <coughs> ผมน่าจะทำ หมายถึงว่าท้ายปีนี้นะหรือไม่ก็ต้นปีหน้าผมคิดว่าจะทำเป็น เหมือนคลิปแรกที่ลงในช่องนะครับก็คือ จัดอันดับ 2024 ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นจัดอันดับ 2025 แต่ว่า อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะทำยังไงหมายถึงว่าแบบผมจะเอาลงมาหมดเลยไหมก็ไม่น่าใช่เพราะฉะนั้นก็ แล้วพอทำงั้นนะผมมาคิดดูแล้วมัน ในเรื่องเรื่องนึงมันมี มาใช้เวลานานกว่าที่จะพูดอะแล้วซึ่งแบบถ้าผม มันเป็นเรื่องที่ยากมากที่จะทำให้มันเท่ากันทุกอันเพราะฉะนั้นก็ ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆอาจจะเป็น ในแบบนี้ไปก่อน ก็คือแบบโอเคผมดูเรื่องนึงเสร็จปุ๊บแล้วก็มาพูดถึง พูดคุยหลังดูเสร็จแล้วก็มาจัดเลยดีกว่าน่าจะดีกว่านะครับมันจะได้ไม่ลืมด้วยไม่มีฉากที่เรารู้ชัดเจนว่าโอเคนี้เป็นยังไงนี้ดีกว่ายังไงนะครับ โอเคเรื่องนี้ก็ อย่างที่ผมบอกว่าอาจจะสั้นหน่อยนะแต่ว่าผมคิดว่าเป็นใน ระยะเวลาที่โอเคแล้วล่ะว่าถ้าจะพูดอีกเนี่ยผมว่าผมน่าจะพูดเนื้อเรื่องวนแล้วก็พูดจนแบบโอเคมันสุดท้ายมันก็วนเหมือนเดิมนะครับในคำพูดเดิมๆเพราะนั้นก็ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรนั้นก็ <laughs> โอเค ตัดเลยดีกว่า